สวัสดีครับ แมงดึกกลับมาอีกแล้ว วันนี้ ผมมีเมนู อันหนึ่งผมเรียกมันว่าบ่ะจ่างกลางดง คือบางทีเนี่ยเราเหลือข้าวเหนียวที่กินไม่หมดบ้าง กุนเชียงที่ทำข้าวต้มไม่หมดบ้าง กุ้งแห้งบ้าง ไข่เค็มบ้าง เราจะทำอะไรกับมันดี ก็เลยได้ความคิดว่าเราจะทำ บ่ะจ่าง ที่นึ่งข้าวเหนียวแล้วกินได้เลยนะครับผม วันนี้ผมจะใช้ สุดยอดเตาของผมครับ ผมชอบมาก คือเจ้า Coleman Exponent เนี่ยนะครับ ขั้นแรกเราต้อง จุดไฟก่อนครับ จุดตกใจนิดหน่อย ครับผม ส่วนประกอบก็มีเนี่ยมีข้าวเหนียวที่แช่แล้ว มีกุ้งแห้ง แช่น้ำสักหน่อยมันจะได้ไม่เค็มมาก มีไข่เค็ม นะครับผม กระเทียม ของเหลือๆง่ายๆว่างั้นเถอะ อย่างแรกผมมีก่อนเลยน้ำมันที่ เหลือจาก น้ำมันหน่อยใส่ไม่เยอะ น้ำมันเราใช้น้ำมันมะกอกนะครับผม ครับเตาใช้ได้เราตั้งเตา เจียวกระเทียมให้หอมๆหน่อย เจียวกระเทียมให้หอม ซอสที่ใช้ก็มีพวกซอสปรุงรสซอส เลยนะ ซอสปรุงรสเอ่ย เกลือพริกไทย น้ำมันหอยนะครับผมตรงนี้ได้หมด เรียกว่าเป็นการ ยำใหญ่ เจียวกระเทียมให้หอมๆก่อน เจียวเลยให้กลิ่นหอมๆ ให้ดูก่อนหอม กลิ่นเริ่มดีแล้วให้เหลืองๆนิด เราก็ใส่ กุนเชียง เชียงเข้าไปเลยครับ คั่วกุนเชียงไป ทำเหมือนผัดข้าวครับ แล้วก็ กุ้งแห้ง เสร็จแล้วเนี่ย ขั้นตอนต่อไปก็ใส่ข้าว จะหกไหมเนี่ย พยายามคลุกเคล้าให้มันเข้ากัน แล้วก็ นี่ผมใส่ น้ำมันหอย จะได้สีสันที่สวยงาม พริกไทย นะครับ ปรุงรสหน่อย เค็ม ครับผมเมื่อเราคลุกเคล้า เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็เริ่มทยอยเทข้าวที่เราผัดเนี่ยใส่มาในหม้อแต่ระหว่างนั้นเราจะมีการ ใส่ไข่เค็มเข้าไป ใส่ไข่เค็มครับ ใส่ไข่เค็มเข้าไป เพื่อให้มีการ ไข่ <laughs> มีไข่เค็มเนี่ย โปะไปหน่อยแต่ละชั้น เป็นไงครับ
กินได้สักกี่คนครับ
นี่แหละครับโอ้โหบานครับเยอะ ใส่ไข่เค็มเข้าไปปักปัก นะครับ นี่คือเป็นการ เรียกว่ากำจัด ของ ที่เรานำมานะครับ เสร็จแล้วก็เป็นอาหารถ้าจะเดินทางกลับเนี่ยถือว่าเป็นอาหาร ที่เราใส่เดินทางกลับบ้านได้สบายๆ กินง่ายๆ หนึ่ง ฝาปิด ไม่ให้มิดเท่าไหร่ ครับผมเดี๋ยวรอดูว่าตอนสุกจะเป็นไง พร้อม30 นาทีผ่านไป นะครับเรามาดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไงครับตึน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 โอ้โห เป็นไงครับ ข้าวเป็นเม็ดเหนียวนุ่ม ดูน่ากิน เป็นไง สักหน่อยก่อนเลย สุดยอด สุดยอด เหมือนเดิม กินเสร็จเก็บขยะอย่าลืมนะครับขอบคุณครับ ไข่เค็มเอาไหม
สัดส่วน เอาครับ
ไม่เอาเปลือก
ไม่ยิ้มอ่ะพี่บี
โอ้ย
ตรงนั้นอ่ะ
เป็นไงบ้างครับ
เป็นไงบ้างครับ อร่อยไหม
ฝนตกอย่างนี้กับข้าวเหนียวนึ่งร้อนๆสุดยอด
รสชาติดีครับ
โอ้